ดีค่ะ ช่องแม่อุ๋ยพาเลาะ channel มื้อนี้มากับแม่มนคนสวย เดินไป เตรียมตัว อุ้ย เสื้อแดงหมานเด้อพี่น้อง
มันหมานค่ะ มื้อนี้มันหมาน
มันหมานว่าซั่น เบิ่งบรรยากาศป่า เก็บเห็ดเผาะคือเก่าจ้า เห็ดดอก เห็ดดิน เห็ดหยังก็เกิดแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ายังมันเห็ดเผาะอยู่ <laughs> เนี่ย รถแม่อุ๋ยจอดนี่ อุปกรณ์ยังบ่ทันได้ลงจากรถอยู่พี่น้อง มาจ้า มาลุ้นนำกัน อ้าย ผุ่นยายมนได้หม่องเคลียร์แล้วพี่น้อง เบิ่งแม่อุ๋ยพ้อแตก มันแม่นแตกเห็ดบ่ มาเบิ่งกันนะ เบิ่งกันเด้อ ถุงมือก็บ่ได้ใส่ เอามาอยู่หั่นบ่ได้ใส่ เอาแม่นอีหลีตัวล่ะ แตกเห็ด หมานแล้ว หมานแล้ว กะต่าแดงได้มื้อนี้ ยายากำลังมาพี่น้อง เบิ่งเคลียร์ เอ๊ะ ไปละ ยามใดก็ยังน้อยๆ อยู่ เคลียร์หาจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็สิได้ เบิ่งแม่ยายมนเพิ่นเคลียร์พี่น้อง
โอ้ มาเด้อค่ะ มา มา มาเคลียร์
เห็นเคลียร์หาจั่งซี้ล่ะกว่าสิได้ เคลียร์ไปเรื่อยๆ พี่น้องจน
บัดพ้อก็พ้อค่ะ บัดบ่พ้อก็เคลียร์เลย เคลียร์ไปพ้อก็เอา
เคลียร์มั่ง เคลียร์แน่บ่เคลียร์แน่ล่ะแม่อุ๋ยเมื่อย
เคลียร์แน่ พ้อก็เคลียร์ดู
โอ้ สองดอก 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 เอาถุงมือมาก็บ่ทันได้ใส่ถุงมืออยู่ เคลียร์ไป ยายามาแล้ว
แข็งแท้ เดี๋ยวสวัสดีตอนเช้ากับภาพให้ก่อน
โอ้ย ผุดแม่มน จักดอก คือหมานแท้ นี่ โอ้ย ก็ได้คือกัน นั่น จักดอกละบาดนี่ ดอกเดียว <laughs> เห็นอีกแล้วพี่น้อง อยู่ไสล่ะ โอ้ย เห็นแล้วพี่น้อง ใส่ถุงมือเลยเด้ บาดยุงกัด โอ้ โอ้ย ดอกนี้ บรรยากาศป่า แตกพี่น้อง โอ้ย แต่มันงาม อุ้ย พี่ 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 โอ้ย หม่องเดียว หม่องเดียวได้เป็นกำเลย นั่น จัก ป้านิดผู้เดียวบ่ โอ้ย ตีดอก เนี่ย โอ้ ดอกบักใหญ่เลย อุ้ย สองดอก พี่น้องเห็นแตก แตก อุ้ย สองดอก น้อยๆ ก็แตก ต้มให้ซะ อุ้ย น้อยๆ ก็แตกพี่น้องเด้ น้อยๆ ก็แตกหั่น เห็นแล้วบ่ ไปกำหนึ่ง น้องเบิ่งดินกำลังลาวๆ แม่นบ่ แม่นอยู่บ่แม่น อุ้ย แม่นอยู่ อุ้ย ดอกน้อย โอ้ย ดอกมันน้อย ต้มไปซะ แม่อุ้ยเคลียร์นะคะ นึกว่ามันบ่แม่น นึกว่าบ่แม่นแตกเห็ด นะ มันเห็นตัวอะไรเนาะ แม่อุ้ยเห็นแตก ดอกบ่ใหญ่ แต่ว่าแตกดีดี นี่ นี่ นี่แตกหนึ่ง เพิ่งเกิด แม่นอยู่บ่ บ่แม่น กำหนึ่ง พี่น้อง สิพาไปเบิ่งป้านิด มารุ่นหมู่ อยู่พุ่มเดียวนี่บ่ไปไส พาไปส่องตา
มันอยู่เลิกอยู่ได้หุย
ฮะ มันบ่แตกบ่
บ่
เอ้า ต้องขวดบ่ นึกว่ามันแตก
ขวดเอา
ใส่
ขวดไปทีละดอกสองดอก
เอา มันบ่แตกติ
มันบ่แตกเด้ อันมันอยู่ยังอยู่เลิกอยู่
บ่
ก็ไปเป็นภูจังซี่นะ
อ๋อ
ตามันเห็น ขวดเด้ มาแตกมึงกูก็บ่เห็นดอก ตากูบ่เห็นหู
ไปเบิ่งส่องกะตาพี่น้องมา อู้ ป้านิด อีหยังเพิ่งมาตะกี้นี่
มา ปื้ย ก็ได้บักหลายเนาะ
อู้
ไปค่อยไปเนาะ ไปแฮงบ่ได้เด้ มันต้องไปตาม
ต้องดูเคลียร์เด้อพี่น้อง บ่ดูเคลียร์ก็บ่ได้
แม่น ดูเด้อ
ดูแล้วใส่กำลังแขนอย่างบักคัก
ไปจังซี่แล้ว มันเหลือมันก็ต้องลองขึ้นเนาะ มันบ่แตก
อุ้ย ไปเคลียร์ก่อนเด้อซั่น เบิ่งเพิ่นอยู่ ดีนำ เอาหญ้า แม่นอยู่บ่นี่ อุ้ย แม่น แม่อุ๋ยเหยียบ <laughs> แตกบักใหญ่ แม่อุ๋ยเหยียบ เอางัดขึ้นก่อน อุ้ย แตกบักใหญ่ ไปเหยียบหั่น พี่น้อง แม่อุ๋ยเห็นดอกนี้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกบักใหญ่ พี่น้องเบิ่งแตกนี่ โอ้ย สองดอก ดอกนี้ ดีเย็นเลย อุ้ย สองดอก แม่เห็นดอกนึงคือ ไปละ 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 โอ้โห ใหญ่ เขี่ยเห็ด เห็นดอก ดอกบักใหญ่ เฮ้ย ต้นดอกเห็ด โอ้ย แม่อุ๋ยพ้อเห็ดระโงก โอ้ย จะเป็นดอกงาม โอ้ย ทุกคนเอ้ย ตื่นเต้น เก็บเห็ดระโงก เฮ้ย มันออกแล้วพี่น้อง มันออกแล้ว เดี๋ยว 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 แม่อุ๋ยไปเอาไข่มันอีกก่อน เดี๋ยว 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 ใส่ไว้ก่อน นี่เห็นอีกสองไข่ เฮ้ย นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย แม่อุ๋ยได้เก็บเห็ดระโงกคือเขาแล้ว นี่ นี่ นี่อีกไข่หนึ่งพี่น้อง โอ้ย ดีใจ ดีใจ ดีใจพี่น้อง ดีใจ พี่น้อง แห้งหลาย เริ่มหายากแล้ว เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เริ่มจะวายแล้วพี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้ว ดอกบักใหญ่ แตกมันเหงาหญ้า เห็นอยู่บ่นี่ สามดอก เบิ่งป่าหาทางพุ้นเนี่ย
เออ มันเป็นหน่วยใหญ่
เออ มันหน่วยใหญ่เนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศป่า มาเบิ่ง เบิ่งแตกนี่ โอ้ ดอกใหญ่
เออ
นั่น โอ้
สามดอก สองบ่
สอง งามแตกใหญ่ สองดอกพี่น้อง บรรยากาศป่า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ แดดปูนี่พี่น้อง พอแล้วพี่น้อง ไปเบิ่งผลงาน พอแล้ว เบิ่งผลงาน
มาใหม่ค่ะ จะมา
ได้เห็ดระโงกขาวสี่ดอก พอได้หลายเด้อพี่น้อง มื้อนี้เก็บผักมื้อพร้อม ไปชมของย่า
หน้าอีหยังนั่น ต้นหยังนั่น หวานนุ่มๆ บ่ ก็เห็นอยู่ โอ้ อยู่กอหนึ่ง
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งของป้านิด อาด
ได้เก็บผักเรียบร้อย
ผักเรียบร้อย
มันบ่มี บ่มีหยังก็มาตอด
คลิปนี้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ